MG HS PHEV แรงหรูประหยัดเหมาะไหม ใครได้ประโยชน์สูงสุด ถ้าต้องใช้รถรุ่นนี้ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่า PHEV กันก่อน PHEV คือ Plug-in Hybrid นะครับ มันแบ่งเป็น สองคำ คำแรกอธิบายคำว่า Hybrid กันก่อน Hybrid เนี่ยเป็นรถที่ใช้พลังงาน สอง ระบบร่วมกันได้นะครับ นั่นก็คือเติมน้ำมันปกติเนี่ยแหละ เหมือนรถทั่วๆไปที่เข้าปั๊มเติมน้ำมันนะครับ กับอีกอันนึงก็คือมีแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับ ซึ่งใช้ไฟฟ้าในการขับเคลื่อนรถยนต์ได้เหมือนเหมือนกัน ซึ่งรถยนต์ประเภทนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปวุ่นวายกับระบบไฟฟ้าอะไรของมัน คุณมีหน้าที่แค่เติมน้ำมันแล้วก็ขับเฉยๆ แต่มันจะช่วยคุณประหยัดน้ำมันได้เพราะอะไรครับ เพราะเวลาที่รถติดรถจอดอยู่เฉยๆ หรือใช้ความเร็วต่ำๆเนี่ย มันจะเปลี่ยนมาใช้ไฟฟ้าวิ่งแทนนะครับ ทำให้ลดการเผาน้ำมันไปในสภาพการจราจรที่มันติดขัด หรือในสภาวะที่คุณขับรถแบบว่าไม่ได้เร็วอะไรเงี้ย มันก็จะใช้ไฟฟ้าได้เช่นกันนะครับ รถระบบนี้ก็จะมีการตัดต่อการใช้เชื้อเพลิงทั้งน้ำมันแล้วก็แบตเตอรี่นะครับ โดยอัตโนมัติ ฉะนั้นไม่วุ่นวายอะไร ก็แค่เติมน้ำมันขับเหมือนรถทั่วๆไป เพียงแต่ว่ามันช่วยประหยัดน้ำมันได้นะครับ นั่นคือรถไฮบริดนะครับ ส่วนคำที่สองก็คือ plug in plug in เนี่ยเป็นการเสียบปลั๊กชาร์จแบตครับ ซึ่งจริงๆแล้วระบบการเสียบปลั๊กชาร์จแบตเนี่ยมันจะใช้ในรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าใช้แต่ไฟฟ้าวิ่งเติมน้ำมันไม่ได้นะครับ ต้องเสียบชาร์จไฟ ไฟเต็มก็เอาไปวิ่ง พอไฟจะหมดนะครับ ก็เอามาชาร์จแบตนะครับ ซึ่งโดยปกติเนี่ย plug in เนี่ยมันมีเฉพาะรถไฟฟ้าล้วนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้แบตเตอรี่ใช้ไฟวิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สำหรับ MG HS PHEV คันนี้ มันสามารถเสียบปลั๊กและชาร์จไฟได้ด้วยครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าคุณสามารถนะครับ เอาปลั๊กเสียบเข้ากับปลั๊กไฟบ้านนะครับ แล้วก็ชาร์จแบตเข้าไปในแบตเตอรี่ของตัวรถ MG ได้นะครับ ซึ่งถ้าคุณชาร์จแบตเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณจะสามารถวิ่งได้ทั้งหมด หกสิบห้า กิโลเมตรนะครับ แล้วมันมีประโยชน์ยังไงล่ะ อ่ะ ประโยชน์ที่ว่าก็คือถ้าคุณไปกลับบ้านทำงานวันหนึ่งเนี่ยวิ่งรถเนี่ยไม่เกิน หกสิบห้า กิโลเมตรนะครับ คุณสามารถนะที่จะใช้ไฟฟ้าวิ่งล้วนๆได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันในการวิ่งสักหยดเลย คุณสามารถกดที่ปุ่ม อี วี Mode นะครับ แล้วก็ใช้ไฟฟ้าขับอย่างเดียว เท่ากับ หนึ่ง วันไม่ได้ใช้น้ำมันเลยนะ แต่ คุณก็ต้องชาร์จไฟทุกวันนะครับ หมายถึงว่ากลับบ้านไปก็ชาร์จไฟให้เต็ม แล้ววันรุ่งขึ้นก็ใช้ไฟฟ้าวิ่งแบบนี้นะครับ มันจะได้ประโยชน์มากๆเลย ถ้าคุณใช้รถวันหนึ่งเนี่ยไม่ถึง หกสิบห้า กิโลเมตรตามที่เขาแจ้งมานะครับ คุณก็ใช้ไฟฟ้าวิ่งได้อย่างเดียวเลย ก็ประหยัดน้ำมันดี แต่ในกรณีนะครับ ถ้าวันไหนคุณต้องเดินทางไกลไปต่างจังหวัดกับครอบครัว ถ้าคุณวิ่งเกิน หกสิบห้า กิโลเมตรเนี่ย คือไฟมันก็จะหมดถูกไหม คุณก็สลับมาใช้โหมดออโต้ มันก็จะเปลี่ยนมาเป็น รถวิ่งแบบไฮบริด ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าวิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใช้น้ำมันวิ่งได้นะครับ แล้วพอน้ำมันมันใกล้จะหมด คุณก็เข้าปั๊มเติมน้ำมันได้ ไม่ต้องไปนั่งรอชาร์จแบตนานๆนะครับ สามารถเติมน้ำมันแล้ววิ่งต่อได้เลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ย มันได้ความคล่องตัวในการเดินทางไกลด้วยนะครับ หลายๆคนชอบบ่นว่ารถไฟฟ้าประหยัดดีนะครับ แต่เวลาเดินทางไกลทีหาที่ชาร์จแบตให้วุ่นวายไปหมดเลย แล้วถ้าไม่ชาร์จแบตก็วิ่งต่อไม่ได้ เพราะอะไรครับ เพราะรถไฟฟ้าล้วนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันวิ่งได้ด้วยไฟฟ้าอย่างเดียว มันไม่มีให้เติมน้ำมัน แต่สำหรับรถ Plug-in Hybrid เนี่ย มันสามารถเติมน้ำมันวิ่งก็ได้ ไม่ต้องรอชาร์จไฟแต่ถ้าเกิดว่าใช้งานพื้นที่ไปกลับเป็นประจำประจำไม่เกิน หกสิบห้า กิโล ใช้แบตเตอรี่วิ่งอย่างเดียวก็ได้ ไม่ต้องใช้น้ำมัน อ่า เริ่มเห็นข้อดีกันแล้วใช่ไหม ถ้าคุณตั้งใจฟังผมพูดตั้งแต่ต้นนะครับ คุณก็จะสามารถสรุปได้ว่าการที่มันจะประหยัดเชื้อเพลิง หรือประหยัดค่าน้ำมันของการใช้รถ MG HS PHEV เนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวรถเพียงอย่างเดียวนะครับ มันขึ้นอยู่กับ พฤติกรรม แล้วก็ระยะทางที่เราใช้ในแต่ละวันด้วยนะครับ ว่าส่วนใหญ่เราใช้รถที่ไหนวันละกี่กิโลเมตร ถ้าคุณใช้งานรถวันละไม่เกิน หกสิบห้า กิโลเมตร แล้วคุณได้ชาร์จไฟทุกๆวันเนี่ย อันนี้ประหยัดแน่นอน แต่ถ้าคุณวิ่งทางไกลอย่างเดียวเลย ไม่ค่อยได้วิ่งทางใกล้เลยเนี่ย อาจจะไม่ได้ช่วยประหยัดเท่าที่ควรนักนะครับ เพราะว่ารถรุ่นเนี้ยเป็นเครื่อง พันห้าร้อย เบนซิน เทอร์โบ สองร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าด้วย ฉะนั้นเรื่องของสมรรถนะรถอัตราเร่งความแรงไม่ต้องสืบเลยครับ เขาให้มาแบบจัดเต็มนะครับ เวลาถ้าวิ่งทางไกล พอแบตเตอรี่หมดแล้ว คุณก็จะต้องใช้เครื่องยนต์ที่สมรรถนะสูงตัวนี้แหละวิ่งนะครับ ผมเคยจับนะครับ ถ้าวิ่งทางไกลก็ได้อยู่ประมาณ สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ไม่ได้จำกัดความเร็วเลยนะครับ ก็คือขับตามสบายเลย เหยียบเท่าไหร่เหยียบกันนะครับ ก็ไม่ได้กินน้ำมันมาก แต่ก็ไม่ได้ประหยัดถ้าวิ่งทางไกล ในทางกลับกัน ถ้าวิ่งทางใกล้ไปกลับบ้านแล้วชาร์จไฟ อันเนี้ยโคตรประหยัด สรุปในเรื่องแรกก่อนนะครับ ในแง่ของการประหยัดเนี่ย ก็คือถ้าวิ่งทางใกล้ ประหยัด ใช้โหมด อี วี ใช้ไฟฟ้าวิ่งล้วนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าวิ่งทางไกลสิ่งที่ได้คือความคล่องตัว ไม่ต้องรอชาร์จไฟ เติมน้ำมันแล้วไปต่อได้เลย ไม่ต้องกังวลใจว่าจะต้องเสียเวลาไปนั่งรอชาร์จไฟ เพราะมันเติมน้ำมันวิ่งได้ ทีนี้รถ MG HS PHEV เนี่ยมันจัดอยู่ในกลุ่มไหนล่ะ อ่าสำหรับผมนะครับ มันจัดอยู่ในกลุ่มรถ เอส ยู วี Sport Utility Vehicle นะครับ ก็เป็นรถที่มีขนาดสูงมากกว่ารถเก๋งปกติ สังเกตนะครับ ช่วงท้องรถนะครับ ที่จากพื้นถนนขึ้นมาที่ขอบล่างของตัวรถเนี่ยจะค่อนข้างสูงนะครับ ฉะนั้นเวลาถ้าคุณเดินทางไปแล้วเจออะไรหล่นกลางถนนคุณอาจจะหลบค่อมได้นะครับ หรือพื้นทางที่มันไม่เรียบนะครับ คุณก็ลุยได้หน่อยๆนะครับ เพราะตัวรถมันมีความสูง ไม่ต้องกลัวว่าจะติดช่วงชายล่างของรถนะครับ หรือแม้กระทั่งน้ำท่วมขังเล็กๆน้อยๆ คุณก็สามารถลุยได้ เพราะตัวรถมันมีความสูง รวมถึงถ้าคุณจะเดินทางไกลนะครับ ทัศนวิสัยในการขับขี่ก็ค่อนข้างดี เพราะตัวรถที่มันสูงในเวลาคุณเข้าไปนั่งในรถคุณจะสามารถมองออกไปได้ไกลและเห็นข้างหน้าได้ชัดเจนมากกว่าที่จะขับรถเก๋งคันเตี้ยๆนะครับ นอกเหนือจากนั้นการที่เป็น Sport Utility เนี่ยมันแฝงด้วยความอเนกประสงค์ด้วย ไม่ว่าจะเป็นออปชั่นความปลอดภัยที่เขาให้มาก็แบบโคตรจัดเต็มเลย ออปชั่นความสะดวกสบายภายในก็ให้มาแบบล้นๆนะครับ หรือแม้กระทั่งนะครับขนาดของภายในที่ถ้าคุณจะต้องเดินทางเป็นครอบครัวนั่งกันเต็มๆอย่างเงี้ยเออแล้วบรรทุกของที่ข้างหลังเนี่ยขนาดมันใหญ่ครับ มันเพียงพอสำหรับผู้ใหญ่นะครับเดินทางกันห้าคนแน่นๆ แล้วบรรทุกสัมภาระเยอะๆนะครับ สมรรถนะของรถดีนะครับ อย่างที่บอก พันห้าร้อย เทอร์โบนะครับ สองร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า มันเป็นรถ เอส ยู วี ที่ให้ทั้งหมดตามที่ผมพูดมาเลย รถรุ่นนี้เหมาะกับใครและไม่เหมาะกับใคร เอาเหมาะก่อนนะครับ รถรุ่นนี้เหมาะกับคนที่ต้องการรถที่มีสมรรถนะที่ดี มีออปชั่นที่ดีนะครับ แล้วก็ช่วยประหยัดในวันธรรมดาที่เราทำงานไปกลับบ้านปกตินะครับ แต่มีความคล่องตัวสูงในการเดินทางไกลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ใช่ไหมทัศนวิสัยหรือขนาดของภายในเนี่ยมันก็ให้ความคล่องตัวค่อนข้างสูงเลยนะครับ ส่วนไม่เหมาะกับใคร ไม่เหมาะกับคนที่ไม่ชอบเรื่องเทคโนโลยี ไม่ชอบเรื่องออปชั่นเยอะๆ สำหรับคนที่ไม่ชอบเทคโนโลยี ไม่ชอบออปชันเยอะๆ ผมพูดเลยครับ อย่าดูรถรุ่นนี้เลย เพราะออปชันมันเยอะไง แล้วมันก็มีเทคโนโลยีต่างๆ ให้คุณสามารถใช้งานได้เยอะเลยครับ มันมีโหมดการขับขี่ที่หลากหลายนะครับ มันมีระบบความปลอดภัยที่เยอะแยะมากมาย ถูกไหมครับ ฉะนั้นถ้าเกิดคุณไม่ชอบเรื่องพวกนี้ คุณแค่ต้องการแบบว่ารถสักคันที่ เสียบกุญแจแล้วก็สตาร์ทแล้วก็ขับแล้วก็ดับเครื่อง แล้วก็ล็อกรถอย่างเงี้ยถ้าคุณชอบแค่นั้นนะครับไม่เหมาะไม่เหมาะเลยนะครับเพราะรถรุ่นนี้ออปชันมันเยอะจริงๆนะครับแล้วไม่มีฟังก์ชันให้คุณใช้งานแบบเยอะแยะมากมายอ่ะถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบใช้ฟังก์ชันที่มันเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวคุณจะงงซะเปล่าๆนะครับถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ชอบเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีไม่ชอบศึกษาอะไรเพิ่มเติมเนี่ยผมว่ารถรุ่นนี้ไม่เหมาะกับคุณแน่นอนอีกอย่างถ้ามันจะไม่เหมาะกับคุณมากๆเลยนะครับก็ในกรณีถ้าคุณเป็นคนที่ติดแบรนด์หรือติดยี่ห้อสมมติว่าคุณยึดติดว่าชีวิตเนี้ยฉันต้องใช้แต่ Toyota Honda Isuzu ก็คือเป็นแบรนด์ top three ของประเทศไทยอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าคุณติดแบรนด์นะ เอ็ม จี จะไม่เหมาะกับคุณเลยเพราะว่าเอาไปใช้คุณก็จะเจอคนรอบตัวก็คอยจะบอกว่าทำไมไม่เอายี่ห้อตลาดอันนี้มันยี่ห้อของจีนอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ตามคำแนะนำถ้าเกิดว่าคุณติดเรื่องของแบรนด์นะครับผมก็แนะนำว่าอย่าเอาไปใช้เลยเดี๋ยวจะมีความทุกข์ใจซะเปล่าๆนะครับแต่ถ้าคุณไม่ติดเรื่องแบรนด์ล่ะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นคือความประหยัดครับ อ่ะทำไมผมถึงพูดว่าประหยัดนะครับหลายๆคนจะชอบบอกว่าอะไร รถยี่ห้อไม่ตลาดเนี่ยราคามันตกนะซื้อไปเดี๋ยวราคามันตกนะอ่ะผมยกตัวอย่างนะครับ MG HS PHEV คันเนี้ย นะครับออกห้างป้ายแดง หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนี่ราคาออกห้างป้ายแดงนะ คันเนี้ยเป็นรถปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับวิ่งมา หนึ่งหมื่นหกพัน กว่ากิโลเมตรนะครับซึ่งอายุรถเพิ่งออกป้ายแดงมาได้แค่ประมาณสักปีเดียวเองนะครับตอนนี้ผมขายอยู่ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ใช่ครับราคามันตกครับป้ายแดง หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทราคามันตกไปต้อง เจ็ดแสนแปดหมื่น เนี่ย หมายถึงว่าคนซื้อป้ายแดงเมื่อปีก่อนเนี่ยนะครับเมื่อเทียบกับราคาที่ผมขายไว้เนี่ย ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทราคามันหายไป เจ็ดแสนแปดหมื่น คุณลองคิดดูสิราคามันตกไม่ตกมันตกมาแล้ว เจ็ดแสนแปดหมื่น แต่คนที่โดนราคาตกไปคือคนที่ไปซื้อป้ายแดงมาไงครับ แต่ตอนนี้ถ้าคุณจะซื้อรถมือสอง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทต้องกลัวราคาตกอีกเหรอ ผมยกตัวอย่างนะต่อให้คุณใช้รถคันนี้ไปนะอีกสามปีห้าปีแล้วมันตกอีกสัก สามแสน คำถามคือคุณซีเรียสจริงๆเหรอถ้าคุณใช้ไปสามปีห้าปีแล้วมันตกไป สามแสน นะในขณะที่คนที่ซื้อป้ายแดงอะปีหนึ่งอะมันตกไปแล้ว เจ็ดแสนแปดหมื่น อะเออเผลอๆเช่ารถใช้ยังแพงกว่าเลย เข้าใจไหมแต่อันนี้อะไรอะไรครับรถปีเดียวคุณเหมือนได้ส่วนลดไป เจ็ดแสนแปดหมื่น นึกออกไหมแล้วราคาไม่โคตรถูก ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอันนี้แล้วแต่คุณนะว่าคุณจะคิดว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ สำหรับใครก็ตามที่สนใจรถคันนี้นะครับรถคันนี้ยังมีการรับประกันจากโชว์รูม เอ็ม จี อยู่นะครับเพราะว่าเจ้าของเดิมออกศูนย์มาก็เช็คระยะตลอดนะครับไม่เคยขาดเลยรับประกันจากศูนย์ เอ็ม จี เนี่ยจะหมดวันที่สิบสองเดือนธันวาคมปี สอ องพันยี่สิบเจ็ด นั่นก็คืออีกประมาณ สอง ปีครึ่งนะครับ หรือเลขไมล์นับจนถึง หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะครับ ก็เลขไมล์ก็อีกประมาณแสนโล หรือ สอง ปีครึ่ง ถึงจะหมดการรับประกันคุณภาพจากโชว์รูม เอ็ม จี นะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ตัวแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยนะครับ จะหมดการรับประกันอีก หก ปีครึ่ง หรือเลขไมล์นับจนถึงแสนแปด พูดง่ายๆว่าเลขไมล์ก็อีก หนึ่งแสนหกหมื่น กิโล ถึงจะหมดการรับประกัน หรือถ้าตามระยะเวลาก็อีก หก ปีครึ่งครับ มันจะหมดวันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสาม โอ้โห ใช้ยาวอะเนื้อออกไหม ราคาประหยัดจากป้ายแดงไปแล้ว เจ็ดแสนแปดหมื่น แถมยังมีการรับประกันจากโชว์รูมอีก เนื้อออกไหมครับ ฉะนั้นลองชั่งใจเอาดูครับว่าสรุปแล้วเท่าที่ฟังผมมาเนี่ย มันเหมาะหรือมันไม่เหมาะ มันคุ้มหรือมันไม่คุ้ม รถแต่ละคันมันไม่มีอะไรดีที่สุดนะครับ ข้อดีก็มี ข้อเสียก็มี แต่แค่ลองดูครับว่าข้อดีที่มันมีเนี่ย มันตอบโจทย์คุณปะ คุณได้ประโยชน์กับการใช้งานมันปะ ส่วนข้อเสียที่มันมีคุณรับได้หรือเปล่า มันอยู่ในการควบคุมของคุณหรือเปล่า คุณซีเรียสไหมนะครับ ไม่มีอะไรที่ดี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 ที่สุดในโลก ไม่มีครับ นึกออกไหมครับ ฉะนั้นถ้าคุณตอบโจทย์ได้ก็ ลองดูครับ ถ้าสนใจรถคันนี้ทักมาพูดคุยกันได้นะครับ ผมทำรีวิวแบบละเอียดยิบๆมากเลย ห้า ตอนนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าคุณอยากจะดูแบบเจาะลึกที่ผมใช้งานจริงเลยอ่ะ ก็เดี๋ยวผมส่งให้ดู แต่ว่าคุณอย่าบ่นแล้วกันว่ายาวนะครับ เพราะว่าเวลารถแต่ละคันผมซื้อมานะครับ ผมซื้อด้วยใจนะครับ แล้วผมใช้จริงทุกคันนะครับ แล้วผมเรียนรู้กับมันทุกคันนะครับ แล้วก็ดูอย่างละเอียดทุกคันนะครับ ถ้าของไม่ดีผมก็ไม่กล้าเอามาหรอก เพราะผมเลือกรถเหมือนผมใช้เองนะครับ ลองดูครับ ถ้าคิดว่าอยากจะใช้รถคันนี้ยินดีแบ่งปันกันครับ ก็ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ไปเลย ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยสักบาทเลยนะครับ แล้วก็ ผ่อนแค่เดือนละ หนึ่งหมื่นสามร้อย บาท ไหวไหมโอ้ ได้รถระดับนี้ต้องไหวแล้วล่ะ สำหรับวันนี้ผม เอ็ม ยู สไมล์คาร์ไปแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย